อันนี้คือจะผูกเข้ากับ shrimp pot มันจะเป็นกรงเหล็กสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเหยื่อข้างในเอาไปวาง แล้วอันนี้มันก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเพื่อ mark ไว้ว่ากรงของเราอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เราก็จะกลับมาผ่านไป1ชั่วโมงเราค่อยกลับไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปดึง cod กลับมาขึ้นมา
วันนี้เราจะเอากี่ตัว
วันนี้
เราได้คนละกี่ตัว เราได้คนละกี่ตัว
คนละแค่ 80 ตัวต่อวัน
คนละแค่ 80 ตัว
เราจะกินหมดไหม
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ถึงไหม เราจะได้ถึงคนละ 80 ไหม 8 4 3 2 300กว่าตัวแล้วนะ
Hey, Addie. Both of you sit down, right?
You wanna sit with me, Annie?
Yeah. Going fast.
We're not gonna open it?
He put the holes
Put little holes in there.
Oh.
So if you open it, then it'll just go everywhere. Put little holes so it lasts longer.
Okay.
They just follow the smell, right? Pretty much.
No, 270, according to the thing. Thanks, Bob.
Ready?
I'm ready.
Ooh, a lot of shrimp. A lot.
All right, guys.
Big and fresh.
Gotta count now. No more than 80 in a bucket.
Okay.
No more than 80 in one person count.
Let me have, I'll count.
เดี๋ยวนับก็ได้
I'll count my
Just one person counting?
No, you count that bucket. Go ahead.
You can make your own bucket. Well, we got to keep track of how many is in each bucket.
Exactly, because you could get a ticket for even one over.
Everybody have your own bucket.
โอ้ เจนนี่ เจนนี่แพ้ โอ้ เจนนี่ sorry.
This one left.
So our shallower one, I have to juice it once in a while to make a turn, so.
That's 80.
Yeah, get out of here.
เป็นกรงของพี่ฝนตื่นเต้นมากว่าจะได้กี่ตัว ของคนแรกมาร์กาเร็ตได้ 100 กว่า ของเจนนี่อันได้แค่ 10 กว่าตัว
60 กว่า
ของพี่ฝนต้องได้ 100 กว่า
All these other pots are full. So your first pulls are probably gonna be better.
Big. Big.
It's called a boober.
แล้วมันเป็นเนื้อใสเนี่ย มันเป็นกุ้งที่ร้านญี่ปุ่นเขาเอามาทอดกินแล้วเป็นเขาเรียกกุ้งหวาน
แต่กุ้งนี้เป็นกุ้งที่มีที่นี่ที่นี่เท่านั้นไม่มีที่อื่น
คล้ายๆกับซูบิชิน ใช่
ที่อื่นมัน
มีขายในตลาดเพราะ
สดมาก
Limited
ว่า
edition prawns.
ใช่เพราะว่าที่เราเขาเปิดให้แค่5 วันต่อปีแล้ว
Well, wait, where's
แต่ละวัน
Week ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะ
ไม่ปีละค่ะปีละ
ปีละ ครั้ง
ปีละ 5 วัน
5 วัน
ปีละ 5 วัน
แต่
แล้ววันละ 80 ตัวต่อหนึ่งคน
5 วันก็ไม่ติดติดกัน
วันละ 80ตัวต่อหนึ่งคนใน
ใช่ แล้วก็มี
ระหว่างเวลาด้วยต้อง9
ห้าวัน
โมงถึงบ่ายโมงเท่านั้น
ใช่ 9 โมงถึงบ่ายโมงเท่าบ่ายโมงแล้วพอถึงบ่ายโมงแล้วจะได้ครบหรือไม่ครบอยู่ต้องกลับ
แล้ว
ต้องกลับ
ไม่งั้น แล้วเขาก็จะมีCoast Guard หรือว่าพวก
I can't understand the words <laughs> anyway.
wildlife ที่เขาขับ เรือเขาขับ
But it writes.
มาเช็คเหรอ
เครื่องบินดูเลย
โห
เขาจะขับเครื่องบินวิ่งวนเลย
เพราะว่าต้องห้ามมีทุ่น
ต้องห้ามมี buoy อยู่ แปด limit แล้วนะ อีกสองพอร์ต
เอออีกสองพอก็เกินแล้วเนี่ย
So I'm just trying to make the rain move so
แต่ว่าเราไม่ต้องกิน
the rain can fall in the ocean.
กินได้ทั้งปีอ่ะ
That's all.
So the fish can eat them?
Yeah.
ไม่มีที่พี่จี๊บ
There is no vampire. There is no vampire.
โอ้โห
อืม
หวานไหม
How was it?
Oh my god.
Oh my god.
Sweet, good, very good.
อือหือ
อร่อยมาก
เหรอ
อร่อยมาก
ถ่ายหน้าหน่อย
อร่อยจริง
ดูหน้าลุงบ๊อบ
ๆอร่อยจริงๆอร่อยจริง
It's good.
Oh, imagine if you have wasabi and soy sauce.
อร่อย จริงๆรสชาติดี
That would be good.
It's sweet.
yeah รสชาติดีมาก
Yeah. เหรอ กินหน่อยดิ
พี่โอ๋อะ
Hey boy, so he got to eat this. <laughs> So นี่กำลังจะกินกุ้งสด
กลับหัว ใกล้อะไรอ่ะ อร่อยพี่โอ๋
มันไม่คาวเลยนะ
มันไม่คาวเลยมันหวาน
ดีเลยมันหวาน
เฮ้ย
อย่าอ้วก
Okay, sure.
อร่อยปะ
โอ้
Famous in Thai
โอ้ เยอะมาก กระป๋องละ80เราลงไปแล้วสองกระป๋องด้วยใช่ไหม
แล้วมันก็จะแห้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆมันก็แห้ง
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะฉันต้องไปอาทิตย์ข้างหน้าที่ไปพายเรือ
อุ้ยตายังดุกดิกอยู่เลยอ่ะ It's spot prawn.
อาทิตย์หน้าพ่อจะมาวันเสาร์
หน่อยแอดดี้ how many you got?
อันนี้ how many you have?
I don't know what
พี่โอได้เท่าไหร่
I don't know how.
ได้ 80แล้วได้
I
มีหัว
do know 80 of them.
ไม่ อ่าโอ เค
I just ate.
Good job, team.
แล้วทุกอย่างอ่ะเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ตากแดดแล้ว
เพราะมันน้ำเค็มใช่ไหมเราต้องล้างหน่อย เออ
นั่นคือห้องน้ำเหรอพี่โห
ใช่ เราสามารถชมวิวได้ด้วย
แล้ว ชมวิวเพราะว่าประตูครึ่งหนึ่งเปิดได้ใช่ไหมแล้วก็นั่งไปแล้วเราก็ทำธุระไปใช่ไหม
นั่งไป ทอดอารมณ์ไปได้
ห้องน้ำอันนั้นคือห้องน้ำ อันนี้คือบ้านหลังเล็ก
เจ๋งมากเลยอ่ะมี outdoor shower ซึ่งสองฝั่งเลย
ของ กัปตันมาร์กาเร็ต อันนี้คือบ้านของกัปตันมาร์กาเร็ต คนที่